สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมีตัวเลขนำโชคมาฝากท่านผู้ชมเด้อนะคะ ฝากตัวเลขนำโชควันนี้เป็นวันที่สิ้นเดือนพอดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ดนะคะ เราก็มากับเอ่อ
สวัสดีครับ
มากับพ่อบุญธรรมนำโชคแล้วก็มากับคุณยายหนุดค่ะคุณแม่ วันนี้จะพาคุณยายออกไปกินข้าวนอกบ้านเนาะยายหนุดเนาะ
จ้า
สิ้นเดือนนะคะวันนี้วันสิ้นเดือนนะพาคุณยายไปเที่ยว อยู่แต่บ้านคุณยายก็เบื่อเนาะ แต่ว่าเมื่อก่อนเมื่อคืนนี้ฝันดีเด้อเพิ่นว่าเขาเอาเงินเหรียญมาให้สิบบาทเงินเหรียญสิบบ่ยายหนุด
เดือนสิบ
ลงคลิปไปแล้วเหรียญสิบสงสัยยายจะมีโชค <laughs> นะคะเนาะ เดี๋ยวเราจะบอกตัวเลขนำโชคกับท่านผู้ชมนะคะสำหรับใครที่รอคอยบอกว่าให้เจ๊ตังลงไวๆน้อยตัวเลขนำโชคนะเนาะ เดี๋ยวจะลงตัวเลขนำโชคให้สำหรับวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ สำหรับตัวเลขนำโชควันนี้มีห้า แปดห้าหนึ่งเจ็ด โอ้ยเป็นวัด แปดห้าหนึ่งเจ็ด แปดห้าหนึ่งเจ็ดนะคะสำหรับตัวเลขนำโชควันนี้นะคะ ตัวเลขนำโชคมีทั้งหมดสี่ตัวนะคะแปดห้าหนึ่งเจ็ด แปดห้าหนึ่งเจ็ดนะคะตัวเลขนำโชคสามารถนำโชคเอ่อ ได้กับทุก ทุกช่วงเวลา ทุกช่วงเวลานะคะนำโชคได้กับทุกช่วงเวลา ของวันนี้ของวันนี้นะคะวันนี้เป็นวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามวันนี้เป็นวันอะไรวันเสาร์
วันเสาร์
วันนี้วันเสาร์นะคะ แล้วก็ ส่วนว่า นำโชคคู่นะคะ ตัวเลขนำโชคคู่วันนี้มีแปดศูนย์แปดห้า แปดศูนย์แปดห้า หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม ห้าสี่และเจ็ดห้า ห้าสี่และเจ็ดห้า แปดศูนย์แปดห้า หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม ห้าสี่และเจ็ดห้า ห้าสี่และเจ็ดห้านะคะ สามตัวมีห้าหนึ่งสาม ห้าหนึ่งสามและสามแปดศูนย์ สามแปดศูนย์ เอาห้าหอดขโมยหรือยัง
นี่นะคำของ
เอาห้าคือบ่อนนั่น ฮะไม่ใช่ทำไมเราไม่ส่งไอ้ไปรษณีย์ขโมย
อันไหน นี่แหละเพิ่งเข้านี่อันนั้นธกสไปซะนี่อยู่ข้างในนะมั้ง
ฮะ เหรอ ไม่ไปส่งที่ขม่วงไม่ได้อะ
อ่า ได้ได้
ไปส่งขม่วงนะคะตอนนี้เรา เอ่อจะไปส่งของนะคะ ก็ไปส่งตะกรุดนะคะตะกรุดที่ท่านผู้ชมสั่งมาเมื่อคืนนี้แล้วก็เมื่อเช้านี้นะคะที่แรกว่าจะไปตั้งแต่เช้าพอดีเจ๊ตัง เอ่อ เสริมสวยให้คุณยายอยู่นะคะสระผมให้คุณยายอยู่ก็เลยสายไปนิดนึงวันนี้สายแล้วเวลาก็โอ้โหบ่ายโมงละ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าคนที่ทักมาคือส่งให้วันนี้นะคะ ปกติอาจจะไปส่งก่อนสี่โมงเช้านะวันนี้สายไปนิดนึงนะคะสายไป เอ่อสามชั่วโมงแต่ไม่เป็นไรเนาะก็ถือว่า ไปส่งให้อยู่เด้ออย่าว่ากันนะคะอย่าว่ากันนะ อ่าทวนอีกครั้งทวนอีกครั้งนะคะสำหรับตัวเลขนำโชคมีทั้งหมดสี่ตัวนะเมื่อวานนี้เออเข้าหมดทุกตัวเด้อเมื่อวานนี้ใช่ไหม มีใครมีโชคลาภบ้างเมื่อวานนี้ถ้าใครมีโชคลาภก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ อ๋อจะถึงแล้วค่ะม่วง ใครมีโชคลาภคอมเมนต์ด้วยสำหรับตัวเลขนำโชควันนี้ก็จะมีแปดห้าหนึ่งเจ็ด แปดห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ แปดห้าหนึ่งเจ็ดนะคะวันนี้สามารถเอ่อ ใช้ได้กับทุกช่วงของเวลานะคะแล้วก็ทุกอย่างนะคะสำหรับตัวเลขนำโชคของเราเป็นตัวเลขนำโชคเฉพาะวันนะคะเฉพาะวันนะคะ แปดศูนย์แปดห้าแปดศูนย์แปดห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามห้าสี่ เจ็ดห้าห้าสี่เจ็ดห้านะคะ สามตัวนะคะสามตัวห้าหนึ่งสามห้าหนึ่งสามและสามแปดศูนย์ สามแปดศูนย์นะคะก็ฝากไว้เป็นแนวทางเลือกด้วยนะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขนำโชคเฉพาะวันนี้นะคะเฉพาะวันนี้ เดี๋ยวเราเอ่อหาไปรษณีย์ไปรษณีย์อยู่ไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามครับ
อืมเดี๋ยวเราจะไปส่ง ของให้กับท่านผู้ชมก่อนวันนี้ออกข้างนอกมาสายนะคะเดินทางมาทางนี้ก็เลย เดี๋ยวหาไปรษณีย์ก่อน เนี่ยนี่ก็ได้ถาม อืม เราก็จะเลี้ยวจอดนี่ปะ ฮะ
เดี๋ยวฟังไม่ได้
อะไรอะ เดี๋ยวให้เข้าไปก่อนหรือเราไปก่อนเนี่ย อ๋อ ฟังนี่เหรอ
คิด
หาไปรษณีย์ก่อนค่ะท่านผู้ชม มากับพ่อบุญธรรมนำโชค พ่อบุญธรรมโอ้ย
โอ้ย ตัดไป
อันนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอคำม่วง เราว่าจะพากันเดินทางไปที่สำนักสงฆ์อัมไพวันนะคะวันนี้มีคุณอะไรนะ เดี๋ยวนะ พี่ติ๊กอะพี่ติ๊กพี่ติ๊ก เมื่อวานนี้โทรมาจากสหรัฐอเมริกาใช่ไหมพ่อ
ใช่ใช่พี่ละมูล
เออพี่ ชื่อจริงพี่ละมูลชื่อเล่นพี่เขาชื่อพี่ติ๊ก พี่เขาบอกว่าฝากทำบุญกับปู่ด้วยพี่เขาเป็นคนที่มีดวงมีโชค ไหนอะ อ๋อจะลงไปถามก่อนใช่ไหม
ใช่
อ่าไม่รู้ค่ะตรงนี้ไม่รู้ว่ามีไปรษณีย์หรือเปล่า เดี๋ยวพ่อบุญธรรมจะลงไปถามเมื่อวานนี้นะคะ ก็กำลังไลฟ์สดอยู่พี่ติ๊กก็โทรมาบอกว่าอยากจะให้เจ๊ตังเป็นสะพานบุญให้นะคะจะให้เจ๊ตัง นำเงินไปถวายปู่ เมื่อกี้เห็นอยู่ในโทรศัพท์สี่พันเท่าไหร่นะ เดี๋ยวดูก่อน พี่แกเป็นคนที่ดวงดีมากเลยนะมีโชคลาภเข้ามาบ่อยๆถูกมาตลอดถูกมาเกือบทั้งปีอ่ะ เดี๋ยวขอดูก่อน อ๋อรู้แล้วนี่ไง พี่เขาอยู่ประเทศอังกฤษนะ ไปทางไหนอะพ่อ
ต้องถามสถานีตำรวจ
เอาเหรอ
ในด้านหลัง
อ๋อค่ะ นะคะเมื่อวานนี้นะคะก็พี่เขาโทรมาบอกว่าให้เจ๊ตังเป็นสะพานบุญให้หน่อยนะคะพี่เขาจะโอนเงินมาทำบุญก็เข้าบัญชีเจ๊ตังเรียบร้อยพ่อต้องกดเงินนะ
โอเคได้
สี่สองเก้าศูนย์นะคะท่านผู้ชม สี่สองเก้าศูนย์พี่เขาฝากร่วมทำบุญกับปู่สำนักสงฆ์อัมไพวันก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยเนาะ
ครับ
แล้วก็พี่เขาบอกว่าเขาฝันด้วยนะ แต่แต่พ่อบุญธรรมไม่ได้ยินหรอกเจ๊ตังเจ๊ตังเป็นคนได้ยินเขาเป็นคนมีดวงมีโชค มีดวงมีโชคพี่ เอ่อพี่ติ๊กเนี่ย เอ่อเขาบอกว่าถูกอะไรนะพ่อ ถูกเขาถูกตั้งแต่เดือนพฤศจิกาใช่ไหม
ถูก ก็พอดีเต็มปีเต็มปีพอดีอะตอน
แม่นบอ ถูกเดือนพฤศจิกาเนาะ
เออ
ถ้าวันที่
ก็พรุ่งนี้ก็พฤศจิกาแล้วเนี่ย
ถ้าวันที่หนึ่งมีโชคอีกก็
หนึ่งปีเต็มอ่ะ
เต็มเต็มเลยเนาะหนึ่งปีเต็มเนาะ เมื่อวานนี้แกบอกว่าแกฝันเห็นเด็กนะเด็กน้อยแต่ว่าไม่ได้ใส่เสื้อใส่อะไรนะคะไม่ได้ใส่เสื้อใส่อะไรแล้วก็ มีเด็กน้อยอยู่สองคนนั่นแหละมีเด็กน้อยสองคน ตัวเลขที่แกตีมานะในงวดนี้นะแกบอกว่าแกชอบหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งสองสองแล้วก็แปดแปดนะคะ สำหรับตัวเลขที่พี่ติ๊กตีมานะคะมีหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งสองสองแล้วก็แปดแปด ส่วนตัวเลขของปู่สำนักสงฆ์นะคะพี่เขาบอกว่าเจ็ดเก้าสองห้าและหนึ่งแปด เจ็ดเก้าสองห้าและหนึ่งแปดนะคะ ส่วนมากเอ่อ อักขระยันต์ของปู่ก็จะตีเหมือนตัวเดียวกันหมดนะพ่อนะ
ใช่ใช่
ถึงแล้วบอกค่ะไปซะนี่หอดแล้วบอก
มี นี่นะไปรษณีย์ฟังความ
ค่ะโอ้ดีจังเลยเนาะ ที่หลังเรามาทางนี้เราก็ มาส่งตรงนี้เลยนะพ่อเนาะ
อืม ใช่
คุณยายเหนื่อยไหมคุณยาย
แวะตรง
อยากได้ยา
เอ้าไปรษณีย์ปิดอีดี
มองอยู่หน่อย
อ๋อยาดมเหรอ
ยาดมยามองนะลืมอยู่
ไปรษณีย์ปิดมันเนาะ
โอ
เอาโคต้รน้อยๆน่ะ
ถ้าต้องไปหาสลีอยู่
เอาเหรอเอาวันนี้วันเสาร์เนาะเธอก็ ลงเสาร์
อืม
ตกบอก
ฮะ ลงเสาร์ท่านผู้ชมวันนี้วันเสาร์เนาะ
วันเสาร์มื้อนี้บอกถึงบอกนะ
โอ้ตายแล้วเราลืมลืมมาเป็นวันเสาร์ <laughs> หาไปรษณีย์เฉยเลย
วันเสาร์มื้อนี้
โอ้ยแอดมินคือหนาบูดแต่วันนี้มาหาไปรษณีย์ผู้เห็นเห็ดหนาบูด หนาบูดส่งของมันต้องส่งเอาส่ง
น้อยซื้ออย่ามองท่านะ
อ่าโอเคเดี๋ยวซื้อยาหมองให้ยาย
เออมันมันลืมอย่ามองอยู่
เอายาดม
เอาโคตรน้อยนะโคตรน้อยๆ
ยาดมกับยาหมองเนาะ
พอจะเอายาโทยท้องวะ
โอ้
โทยท้องขวดเล็ก แม่ลืม
อ่า เดี๋ยวให้ พ่อบุญธรรมเขาซื้อให้จอดให้
อืม แม่ลืมเอามา
เอาเคอรี่เอาส่งเคอรี่พ่อ
อืมจะถามให้
โอ้ยกระทงเขาเจ้าเห็ดกระทงเนาะ เนาะ
ก็มีงานมั้ง
เอาวันนี้
คำห่วง
เขาลอยกระทงกันละมั้งเขามีงานลอยกระทงนะ โอเคนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อนะคะแล้วก็ฝากไว้สำหรับตัวเลขของพี่ติ๊ก คนที่มีดวงมีโชคนะคะก็เป็นตัวเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งสองสองและแปดแปด หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งสองสองและแปดแปดส่วนตัวเลขของสำนักส่งอัมไพรวันนะคะพี่เขาตีเป็นเจ็ดเก้าสองห้าและหนึ่งแปดนะคะ เจ็ดเก้าสองห้าและหนึ่งแปดนะคะฝากไว้เป็นแนวทางด้วยนะคะฝากไว้เป็นแนวทางเลือกด้วยนะคะขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงเฮงโอ้ยเบาผิดเฮงเฮงรวยๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วย สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออ
ขับรถก็ให้วัดดี